สวัสดีค่ะทุกคน Bonvoy Journey episode ที่ 9 นะคะ เราจะไปล่องเรือสุดชิลที่ Royal orchid sheraton กันนะคะ ล่องแม่น้ำเจ้าพระยานั่นเองค่ะ เราจะนั่งเรือจากที่ Royal orchid sheraton นะข้ามมาฝั่ง Icon siam นะคะ แล้วมาเดินชิลกันที่ Icon siam กันค่ะ ตามมาชมกันเลยค่ะว่าเราไปทำอะไรกันบ้างที่ Icon siam นะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Trips in My Memory นะคะ ช่องนี้เราจะพูดถึงเรื่องราวของการท่องเที่ยว ช้อปปิ้ง ไลฟ์สไตล์ แล้วก็sharing เรื่องราวต่างๆ จากประสบการณ์ของน็อตนะคะ ก็จะพาทุกท่านเดินทางไปในที่ต่างๆนะคะ ก่อนอื่น ใครยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe อย่าลืมกดให้กันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้นะคะเรายังอยู่กับ Bonvoy Journey นะคะ เรายังอยู่กันที่ Royal orchid sheraton ค่ะ
เดี๋ยวเราจะไป Icon siam กันนะคะ โดยนั่งเรือลำนี้ไปเป็นเรือของโรงแรมนะคะ นี่ คุณพี่ยงยุทธพาเรามานั่งรอท่าเรือนะคะ แล้วก็เรือลำนี้เขาบอกว่าสั่งทำมาเป็นอย่างดีให้ทดลองใช้นะคะ <laughs> ไม่ใช่เขาทำมานานแล้วนะคะ ไม่ใช่เพิ่งลองเล่นนะคะ แล้วเดี๋ยวเราให้คนลงก่อน นั่งตรงไหน Social distancing นั่งห่างๆกันนะคะ โซฟาเป็นอย่างดีนี่บุมาอย่างดีจริงๆ นั่งนิ่มมาก เดี๋ยวเราจะไป Icon siam กัน เรือลำนี้ออกทุกครึ่งชั่วโมงนะคะ แต่ปัจจุบันนี้ให้บริการวันนี้วันแรกนะคะจนถึงแค่วันที่ 14 เมษา เพราะว่าถ้าอันนี้จะขึ้นอยู่กับจำนวนแขกที่พักของโรงแรมนะคะ แต่ถึงไม่มีนะ ก็มานอนที่นี่ได้นะคะ เพราะว่ามีค่า shuttle boat ของ Icon siam เองก็ไม่เรียกว่าวิ่งทุกครึ่งชั่วโมงเหมือนกันค่ะ จากท่าเรือศรีพระยาง่ายๆค่ะ เดี๋ยวเราจะพาล่องแม่น้ำเจ้าพระยากันนะคะ โรงแรมออเรียนเต็ล
ฝั่งตรงข้ามนะคะ ไม่ใช่แมนดารินออเรียนเต็ นะคะ แต่เป็น Oriental Residence นะคะ Oriental Residence นั่นเองค่ะ ซึ่งสร้างใหม่พร้อมๆกับตัว Icon siam นะคะ ก็จะเป็นคอนโดแล้วก็มีโรงแรมด้วยนะคะ
คุ้งน้ำเจ้าพระยา
บรรยากาศของแม่น้ำเจ้าพระยาในช่วงเวลาที่เรียกว่าโพล้เพล้หรือพลบค่ำนะคะ พระอาทิตย์ตกดินแล้วนะคะสำหรับวันแรกที่เรานั่งเรือข้ามมาที่
อากาศโพเพสุด
Icon siam นะคะ
ข้ามมาที่
แล้วก็จริงๆต้องบอกบรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ
Icon สยาม
ไม่ได้ร้อนมาก แล้วก็เริ่มเย็นๆนะคะ อากาศดี แล้วก็ถ้าเราพักอยู่ที่ฝั่ง Royal orchid sheraton เนี่ยค่ะ ตอนกลางคืนนะคะ เราก็จะเห็นน้ำพุเต้นระบำนะคะ ที่ของ Icon siam ได้ชัดเจนพอสมควรทีเดียว แล้วก็ เห็นเรือนะคะ ที่ล่องแม่น้ำไปมา เรียกว่ามีแสงสีตลอดเวลานั่นเองค่ะ ต้องยอมรับว่าถ้าในช่วงเวลาที่เรียกว่าพลุกพล่านนะคะ เวลาปกติก่อนโควิดเนี่ย แม่น้ำเจ้าพระยาไม่เคยสงบนะคะ ไม่นิ่งขนาดนี้
นี่คือท่าเรือ
ช่วงนี้ก็เรียกว่าเป็นเวลารีแลกซ์นะคะ
ของ Icon siam
ก็มารับชมกันได้นะคะกับ
เราจะลงไปช้อปปิ้งแล้วก็ไปกินข้าวิเย็นกันที่นี่นะ
ช ลๆกับ ชีวิตริมแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ เรานั่งเรือข้ามฟากมาก็ไม่นานนะคะ ประมาณสักไม่เกิน 15 นาทีค่ะ ก็จะมาถึง Icon siam แล้วนะคะ โดยปกติแล้วเนี่ยค่ะ shuttle boat ของโรงแรมเนี่ยจะไปส่งเราที่ Icon siam แล้วก็จะไปส่งเราตรงท่าเรือตากสินด้วยนะคะ ก็สามารถไปได้แต่ตอนนี้ก็จะไปแค่ข้ามฝั่งไป Icon siam นะคะเพราะว่าไม่ได้มีแขกพักมากนั่นเองค่ะ
ขึ้นเรือมานะคะ เราก็ได้ voucher เลยค่ะ มีนี่ค่ะ ลดเฉพาะร้านเลเหลานะคะ มีร้าน Southern Coffee ค่ะ แล้วก็มีล็อก วันนี้ถ้าทางเราคงจะได้ไปล็อกแน่นอนค่ะ ซื้อ800 บาทลด100 บาทค่ะ มีฐานนะคะ มีไดสัน จัมโบ้ซีฟู้ดโอ้ ถ้าซื้อ 1,500ได้ลด200ด้วยนะคะ อ๋อ ก็หลายอย่างอยู่นะ เนี่ยค่ะ มาดูกันได้ มีบ้านคานิสาด้วย ลด 15% เราบอลคุ้ม %arabica นะคะ ถ้าใครจำกันได้มีอยู่ทริปหนึ่งที่เรามาเที่ยวที่ สยามที่ Icon siam นะคะ แล้วเราเข้าไปร้านเขาไม่ได้เพราะคิวยาวมาก เดี๋ยววันนี้ค่ะเราจะพาเข้าไป จะลองดูนะคะ แต่เนื่องจากว่ามันจะเป็นกาแฟแก้วที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้เนาะ ก็อาจจะไม่ได้กินกาแฟนะคะ เดี๋ยวจะลองดูว่ามีอย่างอื่นให้เราทานไหมนะคะ มาแล้วค่ะ Lemonade Sparkling นะคะ วันนี้จริงๆต้องบอกว่าเราเคยไปกินตัวอื่นๆของเขาแล้วนะคะ ที่สยามพารากอนที่เป็น Pop Up Shop นะคะ เพราะฉะนั้นแต่วันนี้กาแฟไม่ไหวแล้วจริงๆนะคะ ก็เลย จบลงที่ตัวนี้ค่ะ Sparkling Lemonade อร่อยมากๆนะ ขอบอก เขาทำด้วย Lemonade จริงๆค่ะ เป็นน้ำเลมอนแท้ๆ สดๆ ว่างั้นเถอะบีบไปเลย แล้วก็ใส่ไซรัปแล้วก็ใส่โซดาค่ะ อร่อยจริง
มื้อเย็นของเราวันนี้นะคะ ร้านชื่อ Teppei นะคะ น่าจะอ่านว่า Teppei เป็นชุดสเต็กเนื้อสเต็กหมูนะคะ น่ากินไหม น่ากินมากๆ เป็นกระทะร้อนนะคะ 599 บาทเท่านั้น อันนี้ร้านอยู่ที่ตรงเรียกว่าเป็น food court เนาะของ Takashiyama สยาม Takashiyama ที่ Icon siam ค่ะ อยู่ชั้นใต้ดินเลยชั้นล่างสุด มีซุปมาด้วยนะคะ มีสลัด มีกิมจิเครื่องเคียงมาพร้อมนะคะ ผักมาเพียบค่ะ ข้าวค่ะ เป็นข้าวญี่ปุ่นเนาะ มีครบมากค่ะ ของคุณจูจะเป็นสเต็ก เป็นเบนโตะนะคะเนื้อค่ะ เกรด A3 ใช่ไหมคะ คือถูกที่สุดนะคะ บอกให้กินของแพงก็ไม่กินนะคะ แต่อร่อยไหมคะ อร่อยค่ะ เนื้อ 120 กรัมนะคะ อันนี้เท่าไหร่นะคะ 500 กว่าๆเหมือนกันเนาะ ก็ 599 เหมือนกัน ถ้าจำไม่ผิดแล้วเราก็มีน้ำขวดหนึ่ง กินที่ฟู้ดคอร์ทนะคะ น้องเอามาเสิร์ฟให้ที่นี่ นี้น่ากินไหม จะเอาบิลให้ดู นะคะ นี่ใช่ 599 บาททั้ง2รายการนะคะ น้ำเปล่า1ขวดเป็นน้ำแร่นะคะ ในราคาทั้งหมดวันนี้ 1,228 บาท
อร่อยไหม เดี๋ยวเราจะลองกินดูนะ ของคุณจูดอร่อยมากนะคะ คือกินไม่ทันถ่ายรูปอะค่ะ แถมมีน้ำจิ้มแจ่วมาให้ด้วยนะคะ เลิศมากอะ ขออนุญาตไปทานก่อนนะคะ